คู่ซี้ ตีเนียน คู่ซี้ ตีเนียน คู่ซี้ตีเนียน คู่ซี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแหมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการคู่ซี้ตีเนียนครับพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยครับ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังยืนอยู่หน้า นี่เลย
Blue O
Blue O Rhythm and Bowl ค่ะ
นะที่สาขาเอสพนาดรัชดานะครับเรามาที่นี่ก็เพราะว่าเรานัดแขกรับเชิญคนสวยระดับประเทศของเราไว้ที่นี่
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ สวยระดับประเทศแล้วเกี่ยวอะไรกับโบลิ่งพี่ลิทำไมเราต้องพาเขามาโยนโบลิ่งด้วยอะ
ครับ อ้าว อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเกี่ยวยังไงเราเข้าไปหาคำตอบกันข้างในเลยดีกว่า
ใช่ ไปเลยค่ะ
ไปครับ
นี่เหรอ
ไง
สวยระดับประเทศเลยนะพี่ลิ
ดูหุ่นนี่ดูหุ่น ดูหุ่นนี่ดูท่าเขาเห็นไหม
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวล้างเขาอุ้ยโอ้ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดี
ตีเนียน คู่ซี้
น้องโบลิ่ง
น้อง
ค่ะ
แน่ปริศนากัมพูสิริ
โบลิ่ง อ๋อ ที่พามาเล่นโบลิ่งก็เพราะว่าน้องเขาชื่อโบลิ่งแค่
ครับ ก็
ใช
เนี้ย
ใช่
่
นี่นางสาวไทยคนล่าสุดของประเทศไทยนะครับคุณรู้หรือเปล่าครับ
สวัสดีนะค
ฮะ
สวัสดีค่ะพี่พิมพ์โอ๊ย
ะ สวยจริงๆด้วยค่ะ
หนูเป็นแฟนคลับซาซ่าค่ะ
นี่ไง
ว้ายเกิดทันเหรอจ๊ะ
พี่ลีไม่รู้จริง พิมจะเล่าให้ฟังว่า
ฮะ ว่า
ไม่ใช่ว่าแค่ชื่อน้องโบลิ่งนะพามาโยนโบลิ่งนะจ๊ะ
ครับ
มันมีประวัติมากกว่านั้น
มันคืออะไรจ๊ะ
รู้ไหมว่าทำไมน้องเขาถึงชื่อโบลิ่งอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ก็ เขาชอบโยนโบลิ่งหรือเปล่าเออเขาจะชอบโยนได้ไงวะพ่อแม่เขาจะตั้งได้ไงวะคิดอะไรโง่
คืออย่างนี้ค่ะ น่ารักมากคือที่มาของชื่อเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นที่คุณแม่เขาท้องเนี่ย
ๆอ่า
ค่ะ
ครับ
ได้ข่าวว่า เล่นท้องอยู่นะ ท้องโตอยู่แล้วก็มาแข่งโบลิ่งได้รางวัลชนะเลิศ
ค่ะ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
ดีนะไม่หยิบลูกตัวเองโยนเป็นลูกโบลิ่งออกไป
แสดงว่าคุณแม่นี่ชอบโยนโบลิ่งมาก
ใช่ค่ะคุณแม่เป็นนักกีฬาโบว์ลิ่งของที่ทำงานด้วยค่ะสมัยสาวๆ
อ๋อแต่ท้อง
อ๋
ค่ะ
แล้วเขาไม่มีกฎห้ามห้าม
อ
จริงๆถ้าท้องโตมากก็จะก็จะไม่ได้ค่ะของที่ทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ย
แข่งอะไรอย่างนี้เหรอคะ กรณีพิเศษ เล่นเล
อ่
่น
ก็ขำๆกันเขาก็เป็นนักกีฬาไปเล่นแล้วมันแบบยังไหวไงคะ
า อ๋อฮะ
อ๋อ ก็เลยเป็นที่เป็นความประทับ่ใจของคุณแม่อะไรอย่างนี้
ใช
อ
เนาะ
เป็นความโมโหของคุณพ่อค่ะ
ืม คุณพ่อโอ้โหคุณพ่อ
คุณพ่อบอกว่าเฮ้ยไปโยนโบตอนท้องแล้วลูกหลุดออกมาทำไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมฮึ
ก็เลย
เขาก็เลยบอก
อืมฮึ
ตั้งชื่อ
ให้ชื่อโบลิ่งเลยคนนี้
อ่า
อัง
ค่ะ
น้องโบลิ่งครับพี่มีเรื่องจะขอร้อง
ค่ะ
โอ้โหน้ำตาน้ำตาซึ้ง
ช่วยสอนให้พี่พิมพ์เล่นโบลิ่งเป็นหน่อยฮะ
ได้
หรือ
พิมพ์
ได้
ว่าถ้า
เล่นเป็น
เอา แต่พี่ว่าท่าพิมพ์มันไม่ได้อะพี่คิดว่า
ก็ไม่เป็นฝีมือมันอยู่ที่ฝีมือ
<laughs> นี่
เอางี้ดีกว่าพี่อยากให้โบลิ่งเนี่ยสอนให้พี่พิมพ์ว่าทำท่าสวยๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้ว
โอ้
ไม่พี่ลีพี่ลี
เรา
โห
แล้วเราว่า
ต้องเลือกอะถ้าให้โบลิ่งสอนคือแบบท่าสวยแบบตรงก็ไม่รู้พี่พิมพ์โยนตรงแต่ท่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่เป็นไรพี่พี่มีฝีมืออยู่
ไม่เป็นไร
โอเค
แล้ว
โอเค
ค่ะ
ถ้าเราเอาท่าไว้ก่อนก็ได้
เออ
ไปเดี๋ยวให้น้องสอนให้น้องสอน
ไปไปไปแล้วไปคุยกันนู้นดีกว่า
ค่ะ
คู่ซี้ ตีเนียน คู่ซี้ ตีเนียน
ดูท่าน้องพิมพ์ดีกว่า อ่ะมันต้องยังไงฮะไหนดู
ดูท่าเขาดูท่าเขา
ตรงตรงว่าไม่รู้นะคะออกตัว
ท่า โอเคเอาให้โดนสีชมพูแล้วกันอ่ะ
โอเค
ตอนนี้เขามีการเล็งด้วยนะว่าจะยืนตรงไหนก่อนเลยยังไง
เออเออซีเรียสอ่ะทำไมต้องซีเรียสอ่ะ
เปล่าค่ะ ถ้าเกิดโยนแบบเลื่อนตำแหน่งมันจะไม่ได้ที่เดิม
<laughs>
หนึ่งสองสาม
อ้าวโอ้โห
โอ้โห
ว้านี่ไงนี่ไงตรงกลาง
ได้ไหม
นี่ไง
เย
เ
เฮ้ยเก่ง
้
ออ
เว้ยเก่งเก่ง
<laughs> บังเอิญค่ะบังเอิญ
คือต้องย่อแบบนั้นเลยเหรอคือ
เหรอ
ไม่
กิริยามารยาทพี่พิมต้องต้องสวยงามแบบนั้นเลยใช่ปะ
ไม่ค่ะคือของแม่โบลิ่งสอนเขาจะแบบให้ล็อก
ไอพี่พิมพ์
แม่บน
มืออะไรอย่างเงี้ย มันจะตรง
อ๋อพี่พิมต้องมามา
เหรอพี่พิมพ์เรียนนี้ดิเออลองดูลองดูดิลองดูดิอ่ะนะ
รูนี้ดิ นี่ หนึ่งสองสาม
หยุด อือหือโถพี่พิมพ์ล้างท่อโอ้นี่ดู
ลงตั้งหนึ่งอันแม่
ขอให้ดู
เอาท่า
ขอให้ดู
ขอให้ดู
สวยๆด้วยนะนี่เน้นท่าด้วยนะ
นะฮะขอให้ดูนะฮะ ขอให้ดูนะฮะ
หนึ่งสอง
นี
โอ้โหลานพ่อไม่แพ้กัน
่ พี่สมัยคีกันมาก
ลงคน
ไป
คนละ
ละที
เก็บคนละอัน
ฝั่ง
แม่
ไม่ได้ลงตรงกลางเลยอ่ะ
เหมาะกับเป็นคู่ซีจริงๆคุณผู้ชมสู้น้องไม่ได้เลยเอาอีกอะไรไงอ่ะ
เออ เออ
มันต้องมีนี่สามัคคีกันมากโบลิ่งทำไม่ได้
ไม่ถามนิดนึงดีกว่าแล้วเป็นหน้าที่ของเราตอนที่เราเป็นนางสาวไทยเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างฮะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
ก็หลักๆเขาบอกว่าจะเป็นทูตวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวแล้วก็เป็น
ค่ะ
ครับ
ทูตการค้าค่ะก็คือจะสาม
อื
หมายถึงว่าเราต้องเดินทางไปในที่ต่างๆเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศไทยอย่างเงี้ยเหรอ
เรื่องนี้ คือจริงๆแล้วตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งที่ได้มาหลังจากนางสาวไทยคือพ่วงเข้ามาค่ะ แต่ว่าภารกิจเนี้ยคือทาง
ครับ
หลัก
ที่หลักๆเขาก็จะจัดมาให้อยู่แล้ว อะไรที่มันส่งเสริมภาพลักษณ์การท่อง
อ๋อ
ๆค่ะ
เที่ยววัฒนธรรมการค้าเขาก็จะส่งเราไป
อือฮึอือฮึ
คือใน
เออ
ใช่ค่ะ
สายตาเราเรารู้สึกว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยนะคะจนโตมาดิฉันรู้สึกว่านางสาวไทยนี่ต้องเป็นอะไรที่แบบเรียบร้อยกิริยามารยาท
ครับ เออ
งดงาม
ค่ะ
อืม
อะไรแบบนี้จริงๆแล้วโบลิ่งหรือว่านางสาวไทยยุคปัจจุบันนี้จำเป็นต้องต้องแบบเรียบร้อยนุ่มนิ่มอะไรอย่างนี้ไหมคะ
โบลิ่งว่าเวลาถ้าเกิดสมมติว่าเราอยู่ในตำแหน่งเวลาออกงานเนี่ยก็คงต้องแบบเรียบร้อยนิดนึง
ครับ
เราจริงๆก็เป็นอีกคนนึงมันก็คือมนุษย์คนนึงอะค่ะ
ค่ะ
เราก็จะมีมุมที่แบบงงงโกโก้อะไรก็เป็นปกติไม่ได้เรียบร้อยขนาดนั้น
อื มแล้วแล้วแล้ว
ไม่
ใช่ค่ะ
คือเราเรียนอะไรมาครับตอนที่เราเรียน
โบลิ่งเรียนการแสดงและกำกับการแสดงปริญญาตรีมศ
อ๋
อ๋
วค่ะใช่
อ
อ
ค่ะ
โรงเรียนดาราเลยโรงเรียนเนี้ย
ใช่เคยเอ็นเอ็นทรานเข้าคณะนี้ด้วยไม่ติด
ดาราเขาเรียนตลอด ไม่ติด เขาไม่รับน้องเหรอหรือว่าไง
ยังไม่จริงแล้วถ้า
ไม่รับน้องอ่ะ
ถ้าเกิดเป็นโรงเรียนดาราพี่พิมพ์ต้องติดค่ะไม่จริงไม่
ตอนนั้นพี่พิมพ์ยังไม่
อ๋อไม่
จริง
ได้เป็นไง
จริง
ไม่จริงเอ้ยแต่ที่คณะเขาจะบอกว่าแบบที่นี่ไม่มีดารามีแต่นักแสดง
คะ อ่
มีนักแส
อะไรอย่างเงี้ยเพราะให้เป็นนักแสดง
า
ดง
ละคร
ปลูก
สอนให้
เวที
ฝังให้
ทุกคนเป็นนัก
ใช่
เรา
แสดง
ใช่ค่ะ
โอเคก็จริงๆแล้วแล้วทำไมเราเรียนทางนี้มาแล้วเราถึงพลิกตัวผันตัวเองมาเป็นนางสาวไทยมาสมัครได้ยังไงจุดเริ่มต้น
ไม่คือจริงๆของโบลิ่งอ่ะโบลิ่งอยากทำงานพิธีกรผู้ประกาศข่าวค่ะคือ
อ๋อใช่เป็น
ครับ
สนใจ
ผู้ประกาศข่าวมา
ใช่
เออ
ก่อน
สนใจด้านนี้เลยแล้วแบบไม่เคยคิดว่าเราจะประกวด
ค่ะ
อืม
นางงามแต่ที
ค่ะ
อืม
เนี้ยด้วยความที่คณะอ่ะจะแบบมีต้องบอกว่าเป็นเพื่อนเกย์สาวประเภทสองเยอะ
ค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
มากเขาก็จะแบบชอบเวทีนางงามมาก
เชียร์เชียร์ให้เรา
อ๋อเชียร์อยากจะดัน
ใช่แล้วเขาก็จะแบบเหมือนอยากประกวดเองไงแต่แบบไปไม่ได้เขาก็จะแบบเฮ้ยส่งเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยของโบลิ่งก็เลย
แล้วใครใครเป็นคนส่งโบลิ่ง
รุ่นน้องค่ะ
รุ่นน้อง
รุ่นน้อง
ใช่รุ่นน้องเขาแบบพี่ลิงไปเลย
กรอกไปสมัครให้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เปล่าเขาเขาบอกว่าเนี่ยปีนี้ช่องเก้าเขาให้โอกาสถ้าเกิดว่าใครผ่านสิบแปดคนสุดท้ายไม่ได้ตำแหน่งเนี่ย
อ่าฮะ
ก็จะให้ได้ทำงานพิธีกรผู้ประกาศในช่องถ้ามีแวว
อืม
อ๋อคือ
เขาก็เอามาล่
อืม
คือคือตรงนี้คือเป็นความฝันของเราว่า
เรา ใช่
ถึง
อยากเป็นผู้
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เป็นนางงามเป็นนางสาวไทย
ประกาศ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะได้เป็นผู้ประกาศ
ถูกต้องเขาก็มาล่อเขาก็บอกว่าพี่โบลิ่งพี่โบลิ่งอ่ะยี่สิบห้าแล้วนะปีเนี้ยถ้าพี่โบลิ่งไม่สมัครนะพี่จะเกินอายุหมดอายุบูดแบบไม่ได้แล้ว
อ่า อ๋อไม่
บูด
อะไรเงี้ย
ได้บูด
บูดบูดเออ
อ๋อเขา
บูดบูด
บูดบูด
ก็ขู่แบบ
บูด
ใช่เขาก็ขู่หนูเยอะมากก็เออไปดีลองดูอะไรเงี้ยไม่งั้นปีหน้าลงไม่ได้ก็อ่ะลองดู
เออ อ่าฮะ
ต้องต้องคุยกันยาวเลยนะว่าหมายถึงว่าแล้วจุดเด่นของเราที่ทำให้คณะกรรมการเลือกเราโบ
อืม
ค่ะ
อืม
ลิ่งว่าอยู่ตรงไหนคะ
คือแบบโบลิ่งแบบเวลาแบบออกรายการจะชอบบอกว่าเนี่ยเราอยู่กับผู้หญิงที่สวยที่สุดในประเทศอะไรอย่างเงี้ยโบลิ่งก็จะนึกในใจไม่จริงค่ะคือแบบโบลิ่งว่ากรรมการไม่ได้เลือกโบลิ่งเพราะความสวยอย่างเดียวแน่ๆอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ค่ะ
แต่คืออาจจะเป็นเพราะแบบเรามีสติดีเวลาอยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออาจจะว่าเรามีประสบการณ์การ
ใช่ใช่
หมายถึงว่าไม่ไม่ตื่นเต้นไม่ตื่น
ทำงานมาบ้างไม่ตื่นเวทีมาก
ใช่ค่ะตื่นีเต้นนะแต่แบบเราจัดการเราเราแอปได้อะไรเงี้
เวท
แล้วเรามีอะไรที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเคล็ดลับในการจัดการความตื่นเต้นตรงนี้เวลาเราอยู่บนเวที
ยค่ะ โบลิ่งว่าโบลิ่งโชคดีที่เรียนละครเวทีมากับ
อืม
ครับ
เคยทำงานพิธีกรค่ะเพราะว่าละครเวทีมันเป็นมันเป็นก็บอกว่าละครสด
อืม ค่ะ ต้องอยู่ต่อหน้าคนเยอะๆอยู่แล้ว
ใช่เราต้องอยู่ต่อหน้าคนเยอะๆเราต้องจัดการกับอะไรที่มันอุบิเหตุบน
อืม
อ่าฮะสดสดได้
เวทีได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยจะค่อนข้างไม่ตกใจเวลา
ค่ะ
เวลามีอะไรที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น
เขาบอกว่าน้องโบลิ่งเนี่ยนะได้รับตำแหน่งนางงามคิดบวกด้วย
ใช่ค่ะ
เฮ้ยทำไมมันหลายตำแหน่งจังเลย
แปลว่าอะไรชอบบวกเลข
<laughs> ไม่ใช่
คิดเก่งบวกตลอด
positive thinking
ไอ้เหี้ยโอ้
Yeah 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 yeah
yeah หมายถึงว่าเป็นคนคิดทุกอย่างในแง่ดีไปหมดเลยใช่ไหมคะ
โห อ่าฮะ
ค่ะ
มองโลกสวยงามอะไรอย่างนี้เหรอ
โบลิ่งเป็นคนขำๆอะคือหนูอาจจะชิลแล้วแบบโบลิ่งรู้สึกว่าตอนไปประกวดคือเราไม่ได้คาดหวังอะไรมากแล้วเราก็จะขำๆเวลากรรมการชวนคุยเราก็ตอบไม่ได้เราก็ฮาใส่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
คือเราก็ขำใส่สบายๆเขาอาจจะชอบจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีคำถามไหน
โอ้
ใช่ค่ะ
ที่โบลิ่งรู้สึกว่า อันนี้เราตอบไปแล้วกรรมการแบบชนะใจกรรมการแน่ๆเลยอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
ตอนรอบเก็บตัวค่ะเขาก็ถามเขาถามโบลิ่งว่ากลัวความตายไหมแล้วโบลิ่งก็ไม่กลัวค่ะเขาก็ไม่กลัวจริงเหรอโบลิ่งก็อืมจริงๆก็แบบคือเหมือนเรายอมรับได้มากกว่าเพราะแบบโบลิ่งเคยผ่านเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าคือเคยฝันแล้วคนข้างบ้านโบลิ่งเสียชีวิตเพราะอาบน้ำอุ่นแล้วแบบไฟช็อตอะไรอย่างเงี้ยเรา
อือ เออ เฉียด อ๋อ
อืม
ก็เลยเหมือนเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนต้องตายต้องยอมรับให้ได้
มันเกิดได้เสมอเลย
ตอนที่เขาเสียชีวิตโบลิ่งกลัวมากนะคะแต่แบบพอผ่านจุดนั้นไปก็รู้สึกว่าเออมันเรายอมรับได้อะแต่เราก็มาคิดว่าทำไมคนกลัวตายโบลิ่งก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วอะคนทุกคนอาจจะกลัวตายเพราะว่ากลัวเจ็บหรือเปล่าเราก็บอกว่าหนูไม่กลัวตายแต่หนูกลัวเจ็บค่ะขอตายแบบไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ขำอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็แบบฮาใส่เขาก็เลย
อืม อื ม
อื
ขำว่าเออไอ้นี่แปลกเนอะอะไรเงี้ย
มดูแบบว่ามี character เป็นของตัวเอง
ก็ถือว่าเรามี character ของเราเองไม่เห่
ใช
ค่ะ
มือนคนอื่นอาจจะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เป็นจุดที่เราแตกต่างจากคนอื่นละเอาทีนี้เราไปเจาะลึกดีกว่าเขาบอกว่าน้องโบลิ่งเนี่ยตำส้มตำเป็นด้วย
ทำอาหารอร่อยเป็นแม่บ้าน
อ้าว
เออ
แม่เรือนด้วย
อะไรอย่างนี้
เอามาจากไหนคะพี่
ชอบร้องชอบเต้น
เออ
อันนี้พี่พิมได้ไป search Google มา
อ่าค่ะ
ใช่เขาบอกว่าทำได้ทุกอย่าง
เรียบร้อย เอาเป็นว่าวันนี้เราจะใช้เวลาหนึ่งวันนี้
โอเค
ครับ
นะคะ กับนางสาวไทยคนล่าสุดของเราเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าจะมีกิจกรรมอะไรที่เขาจะทำให้พวกเราบ้างค่ะ
นะ
ตอนนี้เรามาดูลีลาการโยนโบว์ลิ่งของทั้งสามท่านกันก่อนดีกว่า เห็นว่าแต่ละคนเก่งๆทั้งนั้น โดยเฉพาะคุณพิมพ์ ดูจะตั้งใจเป็นพิเศษเลยนะครับ สนับสนุนโดย สาหร่ายทอดกรอบมาชิตะ สามสิบ ปีภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นฟูจิ
คู่ซี้ตีเนียน